เอางี้นะคะทุกคนตอนนี้บอมอยู่ที่สนามบินนะคะที่ดูไบซึ่ง อยู่ที่นี่มาได้สามเดือนแล้วนะทุกคนกันก็เป็นครั้งแรกที่แบบได้เจอแบบพ่อกับแม่ซึ่งพ่อกับแม่ก็จะมาหาที่ดูไบนะคะทุกคนเป็นระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์ เจอพ่อแม่แล้วนะคะ ฮัลโหล
เดี๋ยวทำไมเอากระเป๋ามาใหญ่มากเลย
ก็มีใบเดียวใบเดียว คิดถึงลูกไหมอ่ะ คิดถึงอ่ะ รู้ไหมว่าเมื่อคืน
ว่า
เมื่อแม่เลย
แบม
พี่เบลกับบิวอะ คิดถึงลูกไหม
ไม่
คิดถึงลูกไหมพ่อไม่ได้เจอกันตั้งสามเดือนนะ
อืม
แม่คิดถึงลูกไหม
ปากแห้งไม่ได้ด่าใคร
ถ่ายยูทูบก่อน
ใช่เจอครอบครัวแล้วนะคะทุกคนซึ่งครอบครัวก็จะมาหาหนึ่งอาทิตย์แล้วรู้ไหมว่าพ่อกับแม่มาช่วงดีมากช่วงนี้อากาศหนาว
แม่ไม่หรอก
หนาวเหรอ
ก็บอกสิบสององศาเนี่ย
ไม่ถึง
ยี่สิบสองเหรอไปนะ
เอาเหรอ
ยี่สิบสองยี่สิบสอง
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ไอแบมตัวร้อนมาก
ใช่แม่ลูกไม่สบายแม่จับคอลูกแม่จับหน้าลูก
สามเดือนไม่ได้เจอกันได้มาเจอครั้งแรก
พ่อทำมือได้แก่มาก
ที่ดูไบครับ
อืม
วันนี้ ลูกสาวมารับ
จับจัง
อ่า
ก็มารับ
พ่อพ่อพ่ออยู่ตอแหลป่ะ
อ้าว
จริงๆ
เออจริง
เห็นแล้วมันขนลุกว่ะ
ตอนเดินนะไม่หันมามองเลยซ้ำเหรอ
เออตอนเดินคือทิ้งลูกกับบิวอะรองเท้าบิวขาดก็เดินไปเลยไม่สนใจอะ
จะซื้อสตาร์บัคปะ
ไปดิ
ได้
ไปนี่ไงไป
แม่กินไหมจับ
เนี่ยไป
คิดถึง
ก็ประมาณกัน
กูไม่สบาย
อ๋อ
กินยายัง
กูไม่สบาย
คิดถึงอ่ะกินแล้ว
get feel แล้วแบบ
คนเดี๋ยววันนี้นะคะ วันนี้เอ้ยคิดถึงพวกมึงมากเลยอ่ะบิวกูคิดถึงมึงมากอ่ะสามเดือนนะมึงแล้วกูร้องไห้
อืม
มันถือกล้องอยู่อะ
บ่อยมากอ่ะ
<laughs> มันถือกล้องอยู่อะ
ถ้ามันปล่อยกล้องกูจะดีใจกว่านี้เออ
มันเวียดอะ <laughs> มันเวียดอะ
เดี๋ยวเราซื้อสตาร์บัคกินกันนะคะ
โอเคลกเต็มเลย
ไม่ทัน
<laughs> พ่อทำไมกับบอกแม่น่าเกลียดเออ น่าเกลียดนะพ่อเหมือนเลยอ่ะ ตั้งแต่กูมาดูไบกูยังไม่เจอคนหล่อสักคนเลยเว้ย
ทำไม เหรอ
จนเมื่อวันก่อนกูไปผับ อีดอกหล่อ
มึงไปผับเหรอ
เออกูไปผับมากูแฮงเมื่อเมื่อวานอ่ะกูหลับทั้งวันเลย
อ๋อ
ปวดหัวที่หัวจะระเบิดตอนแรกนึกว่าแฮงเว้ยไม่สบายด้วยตัวร้อนด้วย
ไปผับที่ไหน
โอ้ยมึงคนเยอะมากคนเข้ามาทักกูด้วย
ทักว่า
Do you have money?
เออ
Do you have money?
โอ๊ย
Can I have some some dollar?
สำดนเหรอ ไม่เว้ยเขาก็แบบเออถามว่าจากที่ไหนบลาบลากูไปกับเพื่อนไงเพื่อนกูดูแล
Some dollar?
กูเมาอีดอกที่กูมาอยู่ดูไบสามเดือนกูเป็นสาวดูไบเต็มตัวแล้วว่ามึง
พวกกูอายกล้องดิ
มึงรู้ไหมว่าหัวหน้ากูบอกว่าอยากจ้างกูด้วย
อยากจ้างมึง
บอกว่าไม่เออไม่กลับได้ไหม จี เอ็ม ก็พูดว่าแบบเออไม่ไปได้ไหมเขาจะจ้างกูต่อ
อืม
กูแบบ no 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 กูกูกูไม่อยากอยู่ดูไบ
กูไม่อยากอยู่ที่นี่
ใช่
แล้วอยู่นี่มาได้อะไรบ้างเดี๋ยว
ไม่ได้เฮียอะไรเลย
แน่นอน
ได้ใส่ออกซิเจนแมส
เออได้ใส่ออกซิเจนแมสแพ้อากาศไอ้เหี้ยแห้งๆอ่ะจมูกอ่ะ
จมูกแห้งๆอะ
ใช่
โหของกูไม่แห้งจุยซี่มาก
เออจุยซี่
ไหลไหลแบบเยิ้ม
Thank you หลุดมือ หลุดมือทุกคนถึงรถแล้วนะคะ
เบลนั่งหน้าลงไหม
ที่ดูไบอ่ะเขารถทุกคันจะจอดให้คนข้ามถนนเสมอแต่ว่าที่ไทยที่ที่ประเทศไทยอ่ะ คือมึงเสี่ยงอ่ะว่ามึงจะตายหรือเปล่าในการข้ามถนนอ่ะมึงเสี่ยงเอาเลยอ่ะแต่ที่นี่คือต้องหยุดให้ตลอด นี่นะคะทุกคนก็คือโรงแรมของเราเองน่ารักมากเป็นความแบบคาเฟ่เอยอะไรเอยอย่างเงี้ยทุกคนแล้วแบบโซฟาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยอย่าง
<laughs> ตอนนี้เรามาที่ Mall of Emirates นะคะเพราะว่าแม่เปิดแม่จำรหัสเอ่มกระเป๋า Rimowa ไม่ได้ก็เลยต้องมาแก้รหัสที่นี่นะคะ สวยมาก ก็เดี๋ยวอาจจะเดินรอบๆว่าแบบเฮ้ยมีอะไรน่าซื้อมีอะไรแบบอะไรอย่างนี้ไหมนะคะแล้วก็อย่างแรกเลยไปเปลี่ยนรหัสกระเป๋าแล้วก็เดินเล่น มา มาวันแรกก็คือช้อปปิ้งเวอร์นั่นมึงมึงดูแม่กูอะ
เปอร์เซ็นต์เลยอะลูกแม่อยากซื้อเครื่องเล่นสักตัวเนี่ย
บอกแล้วแม่กูอะ number one แน่ในการช้อปปิ้งเข้าไปดูดิสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนู่น
สวยมาก สวยมาก จะช็อปก็ช็อปแม่เรามีเวลาทั้งวัน เสียดายเงิน <laughs> อ่าเสียดายเงินเอาละมึงเสื้อยืดตัวละหมื่นเก้า
แป๊บนึง
เอาล่ะทุกคนก็เหลือแต่แบมคนเดียวนะคะที่รอคนอื่นช้อปปิ้งเพราะว่า มึง โอ๊ย สูก็เป็นกูอะเนาะ แม่ไม่ชอบเสียดายเงินแม่ไม่ชอบแม่ไม่ชอบลูกกูไม่เข้าใจทำไมแม่ชอบซื้อชอบซื้อเสื้อยืดแบรนด์
น่ะดิใส่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ใส่แล้วคนเดินเห็น
ใช่ปะสรุปคือซื้อกันกี่ตัวแล้วเนี่ย สุดยอดมาก
มึงมาถ่ายอะไรใน
มึง
changing room นี้เขาจะเปลี่ยนเสื้อผ้า
มึง ไม่ได้จะถ่ายตอนเปลี่ยนเสื้อผ้าไหมแต่ว่าไหนบอกว่าแม่ไม่ซื้อแม่ไม่ซื้อ ตัวนี้อกเลิศมากเว้ยมึง
มึงแล้วแขนมันพันแบบทำให้แขนดูเล็กอะเข้าใจปะอกใหญ่แขนเล็กอะ
เออใช่ พี่อารมณ์
แล้วกูชอบตรง strap strap แขนมันเลย
มึงกูช็อกอะ
กูช็อกเหมือนกัน
แม่ทำหน้าช็อกนะ
เออ
ขอรอบนึง
แม่สรุปแม่จะเอาตัวไหน
แบมว่าตอนไหนดีอ่ะ
เดี๋ยวดูดิ
อ่าสีทอง
สีทอง
สีนี้ก็สวย
สีทองเลิศนะ
โหแม่ง flexing
สีนี้สวยไหมบิว
กับกางเกงตัวนี้ยังเข้าเลยนะจริงๆ
บิวสวยไหมลูกอ่ะ
ใช่ เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย
เออ
ถุงเท้าอ่ะ
เอาเลย
ถุงเท้าไม่ใส่ถุงเท้าพอดี
กูกับบิวคือ
ไม่ถ้าใส่ถุงเท้าแล้วมันจะ
ผู้เชียร์แล้วก็ไม่ได้เฮียอะไรเลยจากการช้อปปิ้ง
มันจะเล็กไปไหม
ได้ได้ได้
ครั้งนี้
เล็กไหม
กูดีใจว่ะกูอยากพูด
สี่สองโอเค
กูดีใจอ่ะนี่คือห้องของเรานะคะทุกคนมันจะเป็น hotel apartment นะน่ารักมากมี washing machine ด้วย แล้วก็นี่คือแม่
แกงอ่ะ แกงมาก
หลับตาไม่สนิทด้วย
แกงอ่ะ
ก็คือตอนนี้เราได้มาแค่ห้องเดียวนะคะ เราต้องรออีกห้องหนึ่งเราจองไว้สองห้อง ประมาณนี้รอเวลานะสักบ่ายสามเดี๋ยวจะพาทุกคนไปทะเลนะคะทุกคนไปดูว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยว
หิวมาก
เดี๋ยวไปกินข้าวบ่ายสามตอนนี้คือรออีกห้องหนึ่งแล้วก็ พักผ่อน
แล้วก็พักผ่อนรออีกห้องนึงเราก็
โอเค
คือ
อะไรทุกคนคะ
นั่น
อุ้ยมึงหัวหัวกูล้านอะ
แบบนู้นนู้นข้างบนบิวบิวอยู่ข้างบนบิว
เราเพิ่งแต่งหน้าเสร็จซึ่งพวกเรานั้นลืม
ดูเช็คเลย
ซึ่งพวกเรานั้นลืมถ่ายทุกคนดู แม่สวยมากเลย สวยว่ะเราลืมถ่ายทุกคนดูตอนที่แบบเฮ้ยสามสาวสามสาวนั่งแต่งหน้าแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนเรากำลังจะออกไปที่ เจ บี อาร์ Beach นะคะ ไปกินข้าวแล้วก็แบบเฮ้ยชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ เป็นกลุ่มเป็นระยะระยะ ก็คือตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปที่ เจ บี อาร์ Beach ซึ่งเราเรียกแท็กซี่ยังไม่ได้ แม่ยังเรียกแท็กซี่ไม่ได้อะ
ฮะ
เดี๋ยวไว้เจอกันที่ เจ บี อาร์ Beach นะคะ คือแบมอะเคยไปมาหลายรอบแล้ว เจ บี อาร์ แบมชอบมาก แล้วก็ครั้งนี้จะไปกินอาหารจีนนะคะทุกคน ก็ไปดูกันค่ะ
ที่บอกเอาคนลงเรา
ใช่ เพราะแบมอยากกินอาหารจีนมาก
ไหนไหนเขาเขาไม่ปล่อยผู้โดยสาร
นี่นะคะ ก็คือ มารีนา รถติดมาก เดี๋ยวเราจะเดินลงไปนะคะทุกคน เพราะว่ารถติดมากจริงๆ ตอนนี้คือแบบ โอ้ my god เดินไปแบบแป๊บเดียวก็ถึงแล้วป่ะเนี่ย ทุกคนวันนี้คนเยอะมาก ปกติคนจะไม่เยอะขนาดนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะทุกคน มันแบบนึกถึงตอนที่เราไปเมกาเวอร์ แม่ชอบที่นี่ไหม
คนนี้นะครับ
ชอบใช่ไหม ที่นี่คือสวยมาก มันเป็นให้ feel แบบเหมือนมา แอล เอ feel ทะเลสุดๆ คนเยอะมากวันนี้ พอดับมากเลยอะ นี่นะคะทุกคนเรามาเดินเล่น มันทำไม
มันมีมันดีอะ
ชอบใช่
ใช่
กูชอบ vibe นี้เหมือนกัน ชอบ vibe นี้ไหม ลูกชอบมากเลยอะพี่เบลชอบมาก summer vibe ใช่ไหม มันชิลเว้ย แล้วก็มีอันนั้นให้เล่นด้วย ทุ่มหนึ่งเดี๋ยวเขาจะมีโดรนโชว์ เอามาเดินทะเลรอนะคะทุกคน เพราะว่าร้านอาหารต้องรออีกครึ่งชั่วโมง รอคิว
เฮ้ยมันมีอันนั้นให้เล่นด้วยนี่หว่า feel แบบ Jungle Water ป่ะ
เออ
You pray for my demons, girl, I got you. Every time I sip on cocaine, I get more. Annoying the sound of the storm when it comes. You understand I can't take it everywhere a nigga going. I done in the field like the children of the corn. I can hear your tears when they drop over the phone. Travel around the world. I wanna call out.
ตอนนี้นะคะทุกคนเรามาอยู่กันที่ร้านอาหารจีนนะคะ เรากำลัง รออาหารอยู่ ซึ่งอยากให้ดูวิวมาก
I get my vibe when I get paid. When you drunk, you tell me exactly how you feel. When I know that I can't feel it.
That's my girl. That's my girl.
It's for the real one, exactly what it is. Don't say it 'cause you know that's what I wanna hear. Yeah. I've been traveling around the world. I sit on my balcony and wonder how you feeling. I got a career that takes my time away from women. I cannot convince you that I love you for a living. I be on the line feeling strong like a river. You can take me back to it.
ลีลาสุด
วายสัตว์เนี่ย
ขอให้ลูกมีความสุข
ไม่หรอก <coughs> ไม่จริง
ขอให้ตัวเองสุขภาพแข็งแรง
ๆอวยพรและห้ามพูดมันมันจะไม่เป็นจริง
ไม่ก็ให้เขาแบบพูดแบบจบ
ไม่
อ่า
ไม่แล้วแม่อะยุ่งอะไรเขา
ก็ก็อยากจะพูดความจริงนะแม่นะเราสองคนก็คิดอยู่ ทุกครั้งแม่ก็เห็นแบบร้องไห้ก็ ก็พูดน้ำตาไหล แม่ไม่กล้าบอกพ่อ แต่จริงแล้วพ่อรักลูกมากทุกคน นี่เรื่องจริงรักลูกทุกคนแต่ว่า ต้องรู้นิสัยพ่อนะว่า พ่อบางสิ่งบางอย่างพ่อไม่อยากพูดให้ลูกรู้ ว่าพ่อรักลูกมาก พ่ออาจจะดูแก่ข้างนอก
โอ้ พ่อจะร้องไห้อ่ะ
มึง
จริง พ่อแก่งหน้าทุกคนทุกคน
จะขอเงินลูกอีกไหมเนี่ย
ไม่ใช่
เหมือนเวลาพ่อยอม
แต่เรื่องกับลูกพ่ออ่อน นี่พูดตรงไม่ไม่ได้ไม่ได้ตอแหลหรือว่าอะไรนะนี่นี่พูดตรงว่า พ่อแก่งเท่าไหร่แล้วแต่แต่ว่ากับลูกพ่ออ่อนนะ ตัวพ่อแก่งก้าวกล้าคนอื่น แข็งตัว แต่ว่าพ่อไม่เคยแข็งลูก ที่ลูกเห็นว่าพ่อแข็ง นั่นคือพ่อเก่ง นี่พูดความจริงเพราะว่าลูกโตแล้ว
ลูกมีผัวได้ยังอ่ะ
ไอ้นั้นอยู่ที่ลูกเอง
เอ้ยมาพิวนะว่ามึงต้องด่ากูแล้ว
เชื่อไหมว่าตั้งแต่ว่าแม่บอกเนี่ยพ่อร้องไห้แต่พ่อไม่ยอม
พ่อร้องไห้เหรอ
เออมึงไม่เห็นเช็ดเหรอ
พ่อร้องไห้เหรอ
พ่อร้องไห้เรื่องอะไรอะ
พ่อแอบร้องไห้เหรอ
คิดถึงลึก
ผมอยากพูดอย่างนี้นะพ่อกูจะร้องไห้อะ
นี่เรื่องจริงแม่ไม่กล้า
แม่ก็จะร้องไห้เหรอ
What a sad song.
แม่ก็จะร้องไห้
เนี่ยเนี่ยเรื่องเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงนี่คือ พ่อจะปากไม่ดี ดูนะแข็ง คนอื่นพ่อแข็งจริง กับทุกคนรอบตัวทุกคนเลยแม่แม่พ่อแข็ง แต่สิ่งที่พ่อตัดไม่ได้อย่างเดียวคือลูก
บราโว
เป่าเค้กเป่าเค้ก
Bravo.
บราโวเป่าเค้กพ่อเป่าเค้ก
เป่าเค้ก เป่าเร็วพ่อไม่แล้ว
โอ้
Yeah.
ระหว่างทางกลับนะคะทุกคนเข้าไป เออ ไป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  ทำอะไรอ่ะ บอกว่าวิดีโอ เรามายืนทำอะไรกันตรงนี้วะ กลับห้องเหรอมึง
รายงานดิแผนการเราคืออะไร
ไอ้เหี้ย ก็คือเราซื้อเค้กมาแล้วนะคะ ออนไลน์แล้วก็ฝากไว้ที่ล็อบบี้ ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะแบบ พาขึ้นไปให้พ่อนะคะทุกคน
Yeah.
So um the one of the one is not working. Thirteen รอเค้กกันอยู่นะคะทุกคน แต่กล้องจำเป็นที่เฮียเหมือนทุกคลิปเลยเว้ยเวลามึงอยู่ด้วย
Cameraman.
กูเนี่ยยกกล้องตอนอยู่อาหารอะเหมือนเป็นลูกชู้อะจริง
<laughs>
ไม่สนใจกูเลย ก็คือเราสั่งมาแล้วนะคะทุกคนแล้วเราก็ให้เออเขาเรียกอะไรอะ delivery guy อะมาฝากไว้ที่ล็อบบี้แล้วก็เราก็โทรหาล็อบบี้บอกว่าเออช่วยเก็บไว้ในแบบตู้เย็นให้หน่อยได้ไหมซึ่งเขาพูดว่าเขาไม่มี service จริงเว้ย
อืม
เขาบอกว่าแต่ว่าเออเนี่ยเป็นแบบเออแบบเราจองเราจองมาแบบพิเศษไงเขาก็เลยขอให้
ฝากที่ reception ก็ได้
มาแล้ว Thank you so much 감사합니다 I hope you will sleep soon.
Thank you so much. <laughs>
เราขึ้นไปเซอร์ไพรส์พ่อกันเราไปเปิดใต้ห้องไหมแม่คือ no common sense อะมึงอย่าโดนคนอื่นพ่ออยู่ในห้องน้ำปะ
ได้
ใช่ปะ แล้วเราก็ถ่ายคลิปไม่ได้ดิ
งั้นก็ <laughs> เดี๋ยวตัดเอา
โอ้โห เป็นอีบ้าสองตัวยืนลงโถงโรงแรมอะ
นี่คือ behind the scene การตัดต่อ เชี่ยแบบจริง อะไรอ่ะ นี่คือ behind the scene การตัดต่อนะคะทุกคน นี่คือ
Happy birthday. <laughs> Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ถ่ายไว้อ่ะพี่เบิร์ด พี่เบิร์ด
สภาพ
ใครพ่อจะมีคนเดียววะ
กูเนี่ยทำงานหนักอะไร
เออ Happy birthday to เฮ้ย
แล้วแม่มาจากไหนวะ แล้วพ่อรู้ป่าวว่าลูกกับพี่เบลกับบิวย่องกันแบบ เฮ้ยร้อนอ่ะ ลูกสั่งเค้กมาให้ตั้งนานแล้วที่ร้านอาหารนะพ่อเป็นแบบพิธี
แล้วพ่อใส่ไงนะ
พี่เบลถือมีดน่ากลัว
เออก็พิธีไงชิวๆ
ไปพ่อจับได้
มองพี่เบลถือมีดแบบฆาตกร
ก็จะแทงก็แทงอยู่ไงไม่เป็นไร
พ่อคือแบบกูไม่ได้คือกูอ่ะพ่อรู้ไหมว่าลูกกับบิวกับพี่เบลอ่ะรอให้พ่ออาบน้ำเสร็จเว้ยเขาไม่อยากให้พ่อแล้วแล้วสภาพที่พ่อมาคือพ่ออมน้ำอยู่ในปากกับมึงแล้วก็แบบ
อืม อืม
มึงอย่างเงี้ยมึง พ่อตลกอร่อยอ่ะ
อืม อร่อย
ไม่เสื้อพ่ออยู่
อืม
ไม่ใช่เสื้อ
อร่อยเลยอ่ะ
อร่อยเลย
เชื่อไหม
แช่ตู้เย็นใช่ไหม
กินติมแล้วหนึ่ง
เสื้อเสื้อแขนยาว
เอาเลยเอาเลยกูกินไว้หลายชิ้นแล้วพี่เอาแช่ตู้เย็นเถอะ
แบมเปิดให้แม่บิวเปิดให้แม่
ใช่
จบไปแล้วนะคะทุกวันเอ้ยทุกคนกับหนึ่งวันของคุณแบมพ่อแม่พี่เบลแล้วก็ครอบครัวนะคะที่มาเยี่ยมแบมที่ดูไบเป็นครั้งแรกหลังจากที่ไม่ได้เจอกันเลยสามเดือนก็ประมาณนี้นะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะ enjoy กับหนึ่งวันนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบซึ่งวันเนี้ยแต่งหน้าสวยมากพี่เบลบิวแล้วก็ทุกคนแบบชมมากว่าแบบเฮ้ยดูเป็นแบบดูเป็นสาวดูไบ girl อย่างนี้นะคะทุกคนแม่แม่แม่มาปิดเฟรมด้วยกันก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ
ไม่ได้พ่ออันนั้นเตอร์อยู่ที่ลูก อยู่นี่ได้ไงลูกมันก็เอาไปใช้ดิ
อยู่ไหนแม่เมื่อกี้
คะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง NARINEES ด้วยนะคะแล้วก็เจอกันอ่ะ
ขอโทษทีวันนี้แต่งตัวไม่สุภาพพอดีเพิ่งอาบน้ำเสร็จลูกสาวมาเซอร์ไพรส์นะครับ
ตอนแรก
ตอนแรกมากเป็นอะไร
พ่อนี่ตอน
ใครดู คิดว่าใครจะชอบไม่เข้าใจ
ต้องได้รับรางวัลแล้วล่ะลูก
นี่ก็อีกคนอะไรนี่ก็อีกคนโอ้โห
กูไม่เคยเห็นพ่อตอแหลเลยยกเว้นตอนออกกล้องอ่ะจริงๆ
จริงตลอดครั้ง
อืมจริงพ่อ
ก็เหมือนมึงไหนแบม
อายคนบ้างเถอะจริงๆ
อะไรก็เราก็แบบ private ไง
private
เออนั่นแหละช่างแม่งเลย
โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ